สุขกายสบายใจญาติโยมพุทธศาสนิกทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ โลกกับธรรม นะ ซึ่ง โดย ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย เราใช้ชีวิตอยู่เราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยเราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง รู้ ทั้งทางโลกและทางธรรม จะต้องรู้จากการแยก ระหว่างโลกกับธรรม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองอย่างนี้เขาก็ ดำเนินไปด้วยกันนี่แหละ มันอยู่ในตัวเดียวกัน แต่เราก็ต้องแยกให้ออก ทางโลกหรือว่าเราจะเรียกว่าโลกียะ โลกียะ ก็คือความเป็นไปแบบโลกโลกก็คือการทำมาหากินการ ศึกษาเล่าเรียน วิชา การทำงานทำการต่างๆการดำเนินชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าปัญญาที่เรามาใช้ ประกอบกิจการต่างๆ เรื่องทุกอย่างพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ถ้าเรียกว่าสมมติ นะ แต่มันก็เป็นสมมติโดยสัจจะคือมันเป็นความจริงอ่านี่แหละมันเป็นความจริง อ่า อย่าง ที่เราไม่สามารถที่จะ แยกออกจากชีวิตของเราได้ มันคือชีวิตของเรานี่แหละ ในเรื่องของทางโลก ทุกคนนี่ก็มักจะไขว่คว้า เรา เรียน หนังสือเนี่ยเราศึกษาเราเรียนเนี่ยก็เพื่อที่จะ เอาความรู้นั้นน่ะ มาแสวงหาผลประโยชน์ นะ หา ทรัพย์สินสลิงคาร มาเพื่อที่จะสร้างความสุขสบายให้กับตัวเราเอง นะ จะทำการทำงาน เราก็ต้องทำเพื่อ ที่จะได้ผลประโยชน์มาจุนเจือตัวเราเองมาจุนเจือในครอบครัวของเรา จะเป็นการทำงานเพื่อรับจ้าง หรือว่าจะไปรับจ้างทำอะไรก็ได้ นะ คือมันจะเป็นเรื่องที่เข้ามาหาตัวตนเป็นส่วนใหญ่ แต่มันก็เป็นเรื่องที่หลีกไม่ได้ แต่ทีนี้ว่า ถ้าเราจะรู้เฉพาะแต่ทางที่มันเป็นโลกเนี่ย การที่เรามีการไขว่คว้าเพื่อที่จะเข้ามา เพื่อที่จะรวบรวมเข้ามาหาตนเองเนี่ย มันจะไม่หยุดอยู่แค่ เท่าที่เราได้ในในขณะนี้ในตอนนี้นะ มันจะพอกพูนความอยากขึ้นไปเรื่อยๆ สมมติว่าวันนี้เนี่ยเรา เราไปรับจ้างได้มาสักห้าร้อยบาทเนี่ย สมมติว่าทำงานครึ่งวันได้ห้าร้อยบาท เราก็จะมีความคิดว่าเออ ถ้าทำเต็มวันมันก็น่าจะได้พันหนึ่ง นะ ถ้าทำไปสองวันสามวันสี่วันห้าวัน มันก็จะได้เยอะขึ้น เราก็จะได้มีเงินมีทองไป ซื้อข้าวของซื้อเครื่องประประดับบ้าน ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่โทรศัพท์ใหม่ซื้อรถใหม่อะไรทำนองนี้มัน มันจะฟุ้งขึ้นมาหมดเลย มันจะเป็นการวาดฝันวาดจินตนาการให้ทำให้จิตใจเรานี่ฟุ้ง อันนี้เป็นเรื่องของของโลกนะเป็นเรื่องแบบโลกโลก ถ้า ถ้าเราไม่รู้จักเบรกตัวเองเนี่ย สิ่งนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่ มัน มันก็จะเป็นอันตรายต่อเราได้เหมือนกัน นะ บางคนถ้าความอยากตัวนี้มันเกิดขึ้นมากๆเนี่ย มันจะนำไปสู่การทำการทุจริตอย่างนี้ก็ได้ ไปคดไปโกง ฉ้อฉลเขาก็ว่ากันไป ทีนี้เราหันมาดูทางธรรม ว่าทำไมคนเรานี่จำเป็นมีความจำเป็นที่จะต้องรู้จัก ธรรม คำว่าธรรมเนี่ย ธรรมะนี่มาจากทละ ทละแปลว่าทรงไว้ ทรงไว้ซึ่ง ธาตุแท้ทรงไว้ซึ่งความเป็นจริง พูดง่ายๆก็คือมันคือสัจจะนั่นนะ มันคือความจริง นะ ทุกคน ที่ เกิดมาแล้วเราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่มีความจริงเลยเนี่ย มันจะมีแต่ความเดือดร้อนนะ ทุกคน จะต้องดำเนินอยู่ในฐานแห่งความเป็นจริง เราอยู่ในสังคมเราจะไว้เนื้อเชื่อเชื่อใจกันได้เนี่ย ก็เพราะเรามีความจริงนะ พูดจริงทำจริง อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นพื้นฐาน รวมไปถึงว่า ทางธรรมเนี่ยพระพุทธองค์ก็ มีหลักให้เราบำเพ็ญอยู่ ในศาสนาพุทธก็มีไตรสิกขานะ สิกขาสามนะ ก็คือทานศีลภาวนาเนี่ย หรือว่าศีลสมาธิปัญญาก็แล้วแต่ จะเรียก คือให้ทำพวกนี้ก็เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้เราเนี่ย รู้ถึงความจริงของธรรมชาติ นะ รู้ถึงความจริงธรรมชาติ เพื่อที่จะเอาไป คอยระงับ ความจริงแบบสมมติที่เราดำเนินชีวิตอยู่ อย่างสมมติว่าการให้ทานเนี่ย การให้ทานเนี่ย คือการเสียสละออกไปเนี่ย มันจะทำให้จิตให้ใจเราเบา มันจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีใจที่เปิดกว้าง เรากล้าเสียสละ ทีนี้เวลาไปทำงานเนี่ยแทนที่จะเกิดความโลภความละโมบ ซึ่งจะนำไปสู่การ กระทำทุจริตเนี่ย บุคคลที่มีการให้มีการแบ่งปันเนี่ย จะมีใจที่อ่อนโยนมีใจที่เสียสละ เขาก็จะไม่ทำ แบบ แบบทุจริต เนี่ยเขาเขาทำไม่ได้เขาจะไม่ทำแบบนั้น นี่มันเป็นของที่ลังกันอยู่ มันฉุดเอาไว้ไง ฉุดทางโลกไม่ให้มันสุดโต่ง เพราะทางธรรมนี่มันเป็นหลักของความจริงอยู่ นะ เรื่องของศีลก็เช่นเดียวกัน นะมันจะช่วยปกป้อง เราเนี่ยไม่ให้ไปประพฤติที่ว่าเบียดเบียนคนอื่น เราปกป้องผลประโยชน์คนอื่นด้วย มันก็จะเกิดแรงสะท้อนกลับมาว่าคนอื่นก็ เขาก็มีใจที่ อยากจะปกป้องเรา มันจึงเป็นของที่จะต้องคู่กันไป นะ จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ได้ หลายๆคน นะ คือมีความรู้มากมีความฉลาดทางมันสมองมาก ถ้าจะมาพูดถึงคนงามความดีจะมาพูดถึงเรื่องของศาสนาเนี่ย คนพวกนี้เขาจะไม่ยอมรับฟังแล้วเขาก็จะ ไม่อยากจะเชื่อ ซ้ำบางครั้งนี่อาจจะไปดูถูกเหยียดหยามคนที่ไปแนะนำสั่งสอนเขาด้วย นั่นแหละเป็นความหลงเป็นความหลงในความรู้ ทั้งที่ความรู้แบบโลกโลกอ่ะมันเป็นมายาที่ จะนำเขาไปสู่ทางที่ตกต่ำได้ ถ้าหากไม่มีการเอาธรรมะเข้าไปกำกับ เป็นปัญญาแบบโลกโลกที่สุดโต่ง โดยที่ไม่ได้มีปัญญาทางธรรม แต่ถ้าเขามีปัญญาทางธรรมมันจะมากำกับกันอีกนะ เขาจะเข้าไปรู้ เห็นความจริง ของปัญญาแบบโลกโลก ปัญญาทางธรรมนี่มันเป็นปัญญาที่เกิดจากจิตวิญญาณ มันไม่ใช่ปัญญาที่ อ่าเกิดจากความคิดปรุงแต่ง มันไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการเรียนรู้และการเข้าใจ แบบที่เราใช้กันอยู่ มันเป็นปัญญาของธาตุรู้เป็นปัญญาของจิตวิญญาณซึ่งมันมีความยิ่งใหญ่กว่าปัญญาแบบสังขาร ตัวนี้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่แท้จริง ท่านท่านจึง ท่านจึงพูดว่า บัณฑิตนะแปลว่า ผู้ดำเนิน ด้วย ปัญญาคติ ผู้ที่จะเป็นบัณฑิตได้นะ คำว่าบัณฑิตเราจะไปใช้อย่างที่เราใช้กันทุกวันเนี่ย มันแค่เอาคำมาใช้แต่ไม่เข้าใจความหมาย คือจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอะไรแล้วแต่ เราก็จะไปเรียกกันว่าบัณฑิตนะจบปริญญาตรีก็บัณฑิตใหม่ พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้คำว่าบัณฑิตเลย นะ กับ การศึกษาแบบนี้ ท่านให้ความหมายกับคำว่าบัณฑิตเนี่ยคือผู้ที่ ใช้ชีวิตรู้ผิดรู้ถูกรู้รับผิดชอบชั่วดี ผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่ง นะ มีปัญญาในการ ดำเนินไปของชีวิตนะ อย่างนี้ท่านถึงเรียกว่าบัณฑิต นะ อันนี้แหละ คือเราจำเป็นจะต้องมีในสิ่งนี้ และปัญญาแบบเนี้ย ปัญญาแบบทางธรรมเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ มันเกิดขึ้นจากการ ภาวนาเกิดจากการบ่มเพาะ มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน มันจะเกิดก็ต่อเมื่อเรา สามารถภาวนาไปจนถึงถึงขนาดว่า จิตของเรามันเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสภาวะเอง มันรู้เห็นความเป็นจริงแล้วมันก็มีการเปลี่ยนของมันเอง เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนเขาได้ โดยการใช้ความคิดไปแยกไปแยะ เพื่อที่จะเปลี่ยน นะ เมื่อเรามีปัญญาทางธรรม มากๆเนี่ย เราจะเห็นปัญญาที่เป็นแบบโลกโลกเนี่ย เป็นเหมือน เม็ดดินเม็ดทราย เป็นเช่นนั้นจริงๆ คือฉลาดไปเท่าไหร่ก็ฉลาดไปเถอะ มัน มันเป็นเหมือนอะไรล่ะ มันเป็นเหมือนปัญญาประเภทของเด็กเล่น มันมันจะเป็นลักษณะนั้นไป คืออย่างไงมันก็สมมติมันก็อยู่กับโลกเนี่ย มันไม่ประทับไป เกิดไปตายกับเราใน ในอนาคตข้างหน้าหรอก ได้มาเท่าไหร่มันก็จบลงที่นี่แหละ เมื่อไรที่ร่างกายเราถูกไฟเผา หรือไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกเมื่อไรที่เราหมดลมหายใจ นะ จะเรียนมามากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ เขาไม่สามารถที่จะเดินทางไปกับเราได้ มันไม่ได้เหมือนปัญญาแบบธรรม ปัญญาแบบธรรมเนี่ย มันสามารถที่จะไปบำเพ็ญต่อภพต่อชาติให้มันเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆได้ นี่คือความแตกต่าง นะ ดังนั้น ปัญญาทั้งสองอย่างเนี่ยเราจำเป็นต้องมี คือปัญญาแบบโลก เป็นปัญญาแบบการทำมาหากิน ทุกคนจะต้องใฝ่เรียนรู้ ทุกคนจำเป็นจะต้องมี ปัญญาแบบทางธรรม ทุกคนก็จำเป็นต้องมี เพราะว่าปัญญาแบบทางธรรมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ ช่วยให้เราดำเนินชีวิตแบบ มีความสงบสุขใน โลกปัจจุบันนี้เท่านั้น แต่มันจะเป็นตัวช่วย ให้จิตวิญญาณของเราเนี่ย ดำเนินไป ในทางที่ดีไปตลอดกาล ข้ามภพข้ามชาติไปกับเราได้ตลอด จนกระทั่งถึงที่สุดแห่ง แห่งการเวียนว่ายตายเกิด นะ เห็นไหมว่า มันมีความยิ่งใหญ่มาก ทุกคน บัณฑิตทุกคนต่างก็แสวงหาในจุดนี้ นะ ดังนั้นเราจะมา เราจะมาแยกออก จากกันเนี่ย มันไม่ได้นะ คนที่เรียนรู้มากๆแล้วมา ดูถูกปัญญาแบบทางธรรมเนี่ย คนคนนั้นถือว่า อ่าเขาขาดทุน ขาดทุนในการใช้ชีวิตมาก คือพอจบชีวิตลงเนี่ยเขาจะไม่ได้อะไร นะเขาจะไม่ได้ปัญญาไม่ได้อะไรไปต่อเติมในภพชาติต่อไปเลย เราจำเป็นจะต้องทำประโยชน์ทั้งสองอย่าง อ่าคือประโยชน์ในโลกนี้ด้วยประโยชน์ที่จะเป็นไปในโลกเบื้องหน้าด้วย จิตใจของเรา นะ ถ้าไม่มีธรรมกำกับ อย่างไรมันก็อยู่ไม่สุขหรอก คน ที่ มีเงินมีทองเยอะๆมีทรัพย์สิน สมบัติอะไรเยอะๆเนี่ย บางคน ก็ทำตัวแบบสุรุ่ยสุร่าย ก็ไม่สามารถที่จะปกครองทรัพย์สมบัติได้ สาเหตุก็เพราะว่า เขาไม่มีปัญญาทางธรรม แม้แต่การที่จะ เข้ามามองดูจิตใจตัวเองนี่ ทั้งที่อยู่กับตนเองเนี่ย ก็ยังไม่มีปัญญาที่จะมองไม่มีปัญญาที่จะสอดส่องเรียนรู้ตัวเอง ไม่รู้กลไกในการควบคุมตนเอง เห็นไหม เพราะขาดปัญญาทางธรรม เนี่ย ธรรมะของเราก็สอนลงที่ตรงนี้แหละสอนลงที่กายที่ใจของเรานี่แหละ แต่ว่าเราไม่ยอมรับเราไม่ยอมเรียนรู้ไง คือใจของเราเนี่ยมันเห่อเหิมไปตาม อ่าไปตามโลกไปหมด ไปตามวัตถุที่เป็นแบบโลกโลกไปตามแม้แต่มีปัญญาก็ ไปเชื่อในปัญญาของตนที่ตนเองเล่าเรียนมาร่ำเรียนมา เมื่อเราไปเรียนน่ะมันก็จะเกิดความเชื่อในสิ่งที่เราเรียนนั่นแหละ มันฝังอยู่อย่างนั้นแล้ว ทีนี้มันก็ถอนถอนยาก เราจึงจำเป็นจะต้องมีปัญญาที่เป็นธรรมนี้ไปกำกับ เพื่อความผาสุกในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตของเรา นะ จึงว่า ท่านทั้งหลาย ให้เห็นความสำคัญ ของ ธรรมด้วยให้เห็นความสำคัญของโลกด้วย ชีวิตท่านก็จะไปได้อย่างสวยงาม อยู่ด้วยความ สงบสุข ก็ขอ อวยพรคุณญาติคุณโยมทั้งหลายจงมีแต่ ความสุขสวัสดิ์ทุกประการ